อ่ะพบพ่อกับพ่อถาปลูกต้นไม้ channel นะครับเนาะ ยามเช้าๆมื้อวันที่ ยี่สิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับเนาะ พี่น้อง ก็ออกมาหน้าคือเก่า นะครับมื้อนี้ ฝนตก มื้อวาน มื้อก่อนนี่เนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกมื้อวันที่ยี่สิบ สามเนาะ แรงวันที่ยี่สิบสามนะครับ ตกแห้งพอสมควรนะครับพี่น้อง ได้กินอึ่งกินหยังเนาะอยู่บ้านนี่ก็โอ้ยดีใจนำ กับ พืชพันธุ์ธัญญาหารเนาะ ที่ได้รับน้ำฝนนะครับ ก็มีความสดชื่นขึ้นมาเนาะ หลังจากรอฝนมาเป็น สามเดือนสี่เดือนกว่าๆเนาะ ต้นไม้เหี่ยวเฉาไปหลายพี่น้องตายไปก็มีหลาย แดดแห้งเนาะไหม้เบิดเบิ่งแน่ เห็นบ่ ไหม้ย่างผมนี่ นี่ขนาด เบิ่งแน่นี่เห็นบ่ ไหม้ ใบมัน นะครับ ออกอาการสิตายไปพุ่นละพี่น้อง นะครับแต่ว่าดอกกระเจียวก็เริ่มป่งให้ได้กินแล้วพี่น้อง นี่แม่นบ่เหลือกอดอกกระเจียวนะมึง นี่ ผมมาเก็บเมื่อวานนี่เนาะ นี่ผมดึงเอาเนี่ยมึงนี่ มันกำลังป่งขึ้นมานะครับนี่ดอกกระเจียวขาวพี่น้องแม่นบ่เหลือแถวนี้ ตั้งแต่นี้ ไปจนสุดหอดปูนหอดเถียงผมพุ่นเนาะ ก็ร้อย ร้อยสองเมตรแม่นเบิดละปลูกไป นะครับ <coughs> ดอกกระเจียวขาว แต่ว่าขั้น ขั้นนี่ก็มีดอกกระเจียวขาวกับดอกกระเจียวแดงเนาะ บ้านนี้ผมก็ไปหาเก็บมากิน ตัวนี้คือกันดอกกระเจียวขาวตัวนี้ ขั้นนี่เนาะ <coughs> ก็สิคอยขยับขยายแต่ว่าปีนี้ก็บ่ทันได้ขยายเนาะ แต่ว่าขยายแต่อัน กอคาเนาะพี่น้อง คานี่ผมขยายปีนี้ก็ ไอปีที่แล้วเนาะขยายออกไปสิบ สิบกอนะครับ นี่ <coughs> บางทีแหละเตาถ่านลูกไส้ ยาว <laughs> ยาวคือหนึ่งอยู่ ผู้ถ่านจากไม้ยางพาราเนาะ ตัด โคนยางพารามานะครับ <coughs> โคนยางพารามามา เผาถ่านเพิ่นสิปลูกไม้ว่าซั่น นี่ขอคาผมซุ่มปลูกปีกายนี่เนาะ ปลูก สิบกอขยายออกจากกอนี่เนาะ นะครับขยายเป็นฝั่งทั้งนั้น ก็กำลัง กำลังติดกำลังขยายกอออกไปเรื่อยคือกัน เหี่ยวตายหลายพี่น้อง ต้นไม้ก็ได้เนาะ นี่กล้วยเครือนี่ก็ หักลงมา แก่แล้วล่ะพอบ่มแล้วนะครับ นี่ เห็นบ่ อันนี้ไม้กระบากด้วยพี่น้อง <coughs> นี่หลังจากฝนลงแล้วเนาะ พวก ดีใจน้ำไม้ต่างๆองใบไม้ นี่ไม้ย่างไม้ยุ่งก็เริ่มใหญ่ไปแล้ว หมดแดงอหย่างต่างๆผมมาปล่อยไว้น้ำมันเนี่ยก็ เริ่มขยาย ไปเรื่อยเนาะ แต่ว่ากับว่าท่านได้ บ่ท่านได้แย่เบิ่งไข่มันพี่น้องนะครับ ท่านได้แย่เบิ่งไข่เพิ่นเนาะ เลาะเบิ่งกับช่วงว่างยานี่ แดดแห้งเนาะ เผาผลาญไปโอ้ยตายหลายพี่น้อง นี่เห็นบ่ไม้ชิงชันเบิ่งแน่นี่ ถือฝนแล้วก็เริ่มสดชื่นขึ้นมาบาดนี้นะครับนี่ อันนี้เป็นไม้กระพี้เขาควายเนาะกระพี้เขาควาย นี่เห็นบ่ชิงชัน ไม้คูนหรือว่าไอ้ ชัยพฤกษ์เนาะ ภาษากลางเพิ่นเอิ้น ปลูกใส่กันใกล้ๆกันอันนี้ไม้ยุ่ง แล้วก็ไม้ชิงชัน ไม้ ไม้คูนบ้านเฮาเนาะ ทางใต้ก็เป็นสมุนไพรเป็นโปงเปงนะครับนี่โปงเปง เห็นบ่ผมเอาเม็ดมันมาเหน็บได้นี่โปงเปงนี่นะครับ <coughs> เอาเม็ดมันมาเหน็บไว้ ทางนี้ก็เป็นต้นมูกมูกมันเนาะนี่ นะครับมันเกิดเองมูกมันนี่ เม็ดมันปิวมากเนาะกระยามันเห็นมันเกิดอยู่นี่ละนะครับ ต้นไม้เขาสามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับบ่ได้แย่งอาหารกัน เพราะว่ามันกิน <coughs> แต่ละอย่างกินบ่คือกันเนาะ นี่ต้นไม้ผมปลูกบ่ได้ห่างเลยพี่น้อง นี่คือไม้ยุ่งกับไม้ย่างตัวนี้แค่ประมาณ สี่สิบเซนเนาะนี่ จากไม้ยุ่งจากไม้ย่างตัวนั้นมาต้นนี้ก็ประมาณห้าสิบเซนแค่นั้น นะครับนี่ เห็นบ่ เพราะว่า ปลูก ไปเรื่อยๆเนาะมันก็เลยเป็นในนี่อาการในนี่นะครับ นี่เห็นบ่ เริ่มใหญ่เริ่มเป็นป่าเลยพี่น้องนะครับ นี่ มีห่มมีเงาให้อยู่ ให้เพิ่งอาศัยแล้วบาดนี้ ร่มรื่นนะครับ นี่มันที่ล่ะ การ สร้างป่าสร้าง ภูมิคุ้มกัน หรือว่าสร้าง ให้เป็นสิ่ง เป็นความยั่งยืนเนาะ นี่ล่ะ ก็มาถ่ายซ้ำ อยู่เรื่อยๆเนาะ นี่ ก็อยากให้พี่น้อง ผู้กำลัง ที่คิดอยากเฮ็ดป่าอยากสร้างป่าเนาะ นี่ล่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เพิ่นแรงใจให้เพิ่นนะครับดลบันดาล ใจให้เพิ่น มีกำลังใจ คิดว่าเออ ผู้กำลังอยากสร้างเนาะ ก็เออเพิ่นเฮ็ดไปก่อนเพิ่นก็ ไม้เพิ่นก็ใหญ่ซ้ำนี้นะครับ คือของผมนี่ ไม้ไม้อยู่นี่นะ <coughs> อายุห้าปีลงมาเนาะ นะครับ นี่ซุ่มห้าปี นะครับนี่ ซุ่มห้าปีเนาะนี่ละแม่นเบิดซุ่มห้าปีซุ่มนี้ นะครับ นี่ ก็เริ่มเป็นป่าเป็นนี่ ใบมันก็ลงปกคลุม แล้วนะครับป่านนี้จะนอนก็เฮ็ดออกพี่น้อง เฮ็ดดินเนาะ เฮ็ดกอเฮ็ดน้ำหมากต่างๆเฮ็ดเพิงเนาะจะออกให้กินแล้ว นะครับ นี่ล่ะ ตรงนี้ เริ่มเป็นดงป่าไม้แล้วบ้านพี่น้องเอ้ย นะครับ สามารถเฮ็ดกิจกรรมอยู่ในร่มได้สบายป่านนี้นะครับ <coughs> ใบมันนี่เราก็สามารถ เก็บ เฮ็ดปุ๋ยหมักได้สบายนะครับ ปุ๋ยหมักเฮ็ด เอา เออ น้ำหมัก อี เอ็ม มาใส่เนาะ นะครับ การเฮ็ดปุ๋ยเนาะ เอาน้ำหมัก อี เอ็ม มาใส่ เอา พวก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาใส่ที่เราเฮ็ดกินเองนี่ล่ะนะครับมาใส่ลงไป นี่ข้างในมากระจินก็ได้กินพี่น้องปลูกไปกินเนาะ ปลูกข้างในแก่แล้ว นะครับสามารถกินเมล็ดได้สบาย กินเมล็ดกิน <coughs> ผักอ่อนเพิ่นได้นะครับ นี่ล่ะ โอ้ไม้แค้นตายพี่น้อง ทนแรงมาได้เนาะ ต้นตายก็ตายไปนะครับ ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าผมปลูกที่อยู่แล้วนะครับ นี่เห็นบ่ไม้ยุ่งซุ่มปง กระโดงคือกิ่งกระโดงขึ้นมานี่ก็ใหญ่ไว้เด้อพี่น้องนี่เห็นบ่ใหญ่บืดขึ้น ป่าเนาะ มันอยู่ร่วมกันได้พี่น้องขนาดปลูกที่ที่ก็ได้นะครับ นี่ผมปลูกซ้ำอีกหลายไม้ย่างซุ่ม ซุ่มอยู่ก็อยู่ไปซุ่มตายก็ตายไปนะครับ นี่ ไอ้ มะเขียบเนาะ เขา เขาปีที่สามเนาะพี่น้องเพราะว่าปลูกปีหก หกสามเนาะ ก็เริ่มออกดอกออกนี่แล้วบานนี้พี่น้อง นะครับ จะได้กินหมากมันนะครับ นี่ โอ้ยมึงเนี่ย นะครับ กับให้พี่น้องเบิ้ง ชมปลาไปน้ำกันเนาะ นี่ล่ะ ได้รับน้ำฝนแล้วก็สดชื่นนะครับพี่น้อง นี่เห็นบ่ นี่ ใหญ่ไปแล้วป่านนี้พี่น้องเอ้ย กล้องมันสิสั่นเลยเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ คือจะเอาสั้นๆแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผม ทำคลิปต่อๆไป สรุปก็คือนี่แหละปลูกป่า ตามข้างหน้าปลูก <coughs> เพื่อ ลดภาวะโลกร้อนเนาะพี่น้องเนาะลดภาวะโลกร้อนช่วยกันนะครับ เข้าก็ได้ไม้ได้ป่าไว้ เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านนะครับ ไปให้ลูกให้หลาน คันเฮาบ่ได้ใส่ก็ได้แต่ว่าก็ได้ใส่แล้วล่ะ นะครับใส่ฟืนใส่ นี่ล่ะใส่ใบมันใส่ ความลมเย็นใส่ออกซิเจนจาก ไม้เนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้นว่าได้ใส่เนื้อไม้นะครับใส่พวก <coughs> ลมเงาไปก่อนนะครับ ก็ได้ใส่นะ ใส่มันก็ใส่ต่างกันนะครับ มีความสุขใจนี่แหละ คือได้ใส่นะครับ นี่ ช่วงนี้ก็ใหญ่เติบคือกันไม้ มึงในไม้สัก โดเดอยู่สูง นะครับ ว่าท่านโป่งใบ ไม้สักไม้ประดูไม้ย่างอยู่นี่นะครับเนาะ ไม้ตะเคียน ไม้มะขามโมง นี่ล่ะ ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ